น้อยโลหะของเรา2ขวบกันแล้วจ้าต้องบอกเลยนะคะว่าลูกชายของหนุ่มอ้วนรังสิตตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มกันแล้วค่ะความหล่อฉายแววให้ได้เห็นชัดเลยล่าสุดครอบครัวสุขสันต์หรรษาอีกหนึ่งครอบครัวของวงการไทยนะคะหนุ่มอ้วนรังสิตและภรรยาชาวเกาหลีน้องมะม่วงค่ะกับล่าสุดหนุ่มน้อยสุดคิ้วอย่างน้องโรฮาปัจจุบันนี้2ขวบแล้วเลยค่ะเราก็เก็บภาพความน่ารักของหนุ่มน้อยมาฝากกันบอกได้เลยนะคะว่าโอ้โหหล่อมากๆเลยเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ